พี่น้องครับ เมื่อคืนวานนี่ฝนตกแฮงขนาดครับ ตกตั้งแต่ประมาณ 5 โมง จนพุ้นแล้ว จนสิฮอด 1 ทุ่มครับ อยู่อำเภอสาไคนะครับ จังหวัดหนองคาย เบิ่งติละน้ำพี่น้อง ว้าย นี่เป็นการตกเทื่อแรกนะครับ แต่ว่าฟ้าเป็นตาย้านครับ ฮ้องมาลึงตึงตังตุ่มตามอยู่ ฟ้าเหลี่ยมแป๊บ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  ที่นี่นะครับ พี่น้องครับ เขาเจ้าก็ไปจับอึ่งแล้ว ไปจับอึ่งนะครับ ไปจับอึ่งกันได้คักได้แน่นะครับ ผมกับสายัณก็ออกไปคราวหนึ่งนะครับ ออกไปคราวหนึ่งไปจับอึ่งนะครับ ไปจับอึ่งกะบ่ได้หลายดอก แนวย้านฟ้าย้านฝน <laughs> นั่งรถไปกับผู้หนึ่งขับ ผู้หนึ่งกะลงจับนะครับ ลงจับอึ่งกะได้พอต้มพี่น้องครับ แต่ว่าเขาเจ้าได้ครับ ได้แน่อีหลีมื้อคืนนี่ครับ ได้อึ่งเขาเจ้าได้หลายครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ อึ่งได้ส่ำนี้ละ มาสั่งแล้วกะ <laughs> ประมาณโลหนึ่งนะครับ โลหนึ่ง แต่ว่ากินบ่หมดดอก โลหนึ่งก็เลย นี่ ใบขามเก็บมาไว้แล้วนะครับ แล้วก็หัวสิงไคเก็บมาไว้เรียบร้อยแล้ว รอตั้งแต่สายัณเพิ่นออกจากรายการวิทยุนะครับ เพิ่นจัดรายการวิทยุ บ่าย 4 โมงฮอด 6 โมงแลงนะครับ จัดรายการวิทยุ แล้วเพิ่นสิมาต้มอึ่งดอก กินสองคนเท่านี้แหละครับ พี่น้องครับ อยู่นำกันสามคน กับน้องเฮงๆ ผู้หนึ่ง ครูยักษ์เพิ่นกลับบ้านครับ บ่สบาย แต่ว่าก็ไคแน่ละ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมามื้อใดนะครับ ยังบ่ทันได้รู้มื้อ กะโทรถามอาการกันเรื่อยอยู่ กะเว้ากะชัดเจน ชัดถ้อยชัดคำเอาละ ว่าหั่นเป็นหนักอยู่ หามากินต้มอึ่งนำกันนะพี่น้องครับ ต้มอึ่ง ต้มอึ่งนะครับ อึ่ง อึ่งใหม่ตัวนี่แหม อึ่งสาวๆ ทั้งนั้นเลย <laughs> ไข่เต็มท้องอากลากอยู่ เขาเจ้าได้เป็นถุงปุ๋ยครับ ลางคนใส่กระสอบมื้อคืนนี่ครับ เขาเจ้าขายซ้ำนะครับ ขายโลละ 250 โลละ 300 นะครับ มันเป็นอึ่งใหม่ นี่แล้วใบมะขามอ่อนพี่น้องครับ <laughs> ใบมะขามอ่อนพอดีพอเหมาะเลยครับ ต้มใส่อึ่ง ลางคนก็ต้มใส่อิหยังก็ยอดโมงครับ ยอดโมง อันนี้ก็คักคือกันนะครับนี่ พอแล้ว เก็บมา พอต้มแล้ว ส้มหลายก็สิบ่แซ่บ พี่น้องครับ คันเว้าถึงอึ่งครับ ช่วงว่าหันบ้านเว้าโพดเว้าโพดเลยครับ อยู่ตลาดห้วยเดื่อนะครับ ตลาดห้วยเดื่อ ทางขึ้นเขานะครับ ภูพานไปทางหนองวัวซอนะครับ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรบ่ฮือหนองบัว เดี๋ยวนี้บ่รู้คือกัน โลละ 600 พี่น้องเอ้ย อึ่งครับ โลละ 600 แต่ว่าบ้านนี้ก็ต้องถือว่าเป็นการได้กินเทื่อแรก มันก็ขายกันแพงอยู่ดอกครับ โลละ 250 โลละ 300 ผู้ใดหลายโลก็ห่วย ได้เงินหลายพันบาทอยู่นั่นละ เพราะว่าผู้ใดก็อยากกินเด้ อึ่ง <laughs> เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้ละ ถ่ามากินต้มอึ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อครับ ต้มอึ่งมื้อแลงครับ เดี๋ยวสิสายัณห์วันรุ่งต้มอึ่งสู่พี่น้องกินนะครับ เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ ที่กดติดตามช่องของอาจารย์คมเคียว ไขศรี บ่ว่า FC เก่า FC ใหม่ครับ บ่ถิ่มบ่วางบ่ปล่อยบ่ป๋า บ่นิราศบ่พรากจากกันนะครับ ยังฮักยังแพงกันคือเก่า แล้วก็ขอบคุณคุณธิดานะครับ คุณธิดาจากประเทศสิงคโปร์ครับ ว่าหันเพิ่นกะมายามบ้านอยู่นะครับ แต่ว่าเพิ่นกลับแล้ว <laughs> ขอบคุณหลายๆกันแล้วกัน เอา ยังฮักยังแพงกันคือเก่าครับ นี่คืออึ่งนะครับ พี่น้องครับ อึ่งนี่ครับ บางคนเขาเจ้าได้หลายๆ เขาเจ้าสิไปปิ้งไว้ ปิ้งไว้ หีบละ 50 บาทได้เห็นบ้างขายนะครับ ลางคนก็เฮ็ดปลาแดกอึ่ง แต่เฮ็ดบ่เป็นเด้อปลาแดกอึ่งเนาะ เอา ลางคนก็เขาเจ้าก็เอามาต้มป่นก็มีครับ เอา แล้วแต่สิเฮ็ดครับ เฮ็ดจั่งใดแซ่บเหมือนล่ะครับ ของมันแสลง <laughs> ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ